สวัสดีครับณบ้านสวนสุวิภาครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ อยู่ที่สวน ก็วันนี้จากที่ผม ทำคลิปนะครับ แล้วก็ ผมเติมในส่วนของ จุลินทรีย์ที่มากับน้ำนะครับ กับถัง สองร้อย ลิตรนะครับสำหรับท่านใดที่ที่เห็นผมดูคลิปผมนะครับ อ่า มันดียังไงนะครับ ปรับสภาพดินยังไงนะครับ อ่ะ วันนี้ผมพามาดูนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ สิ่งที่บ่งบอกถึงในเรื่องของ ค่าดินดีไม่ดีนะครับ จะอยู่ที่ เห็นไหมครับ อ่า เนี่ย ขุยไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนก็จะมานะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่คือ ขุยไส้เดือนนะครับ เนี่ยขุยไส้เดือนนะครับ อ่า ก็บ่งบอกแล้วนะครับว่า บ่งบอกว่านี่ นะครับ ค่าดินดีนะครับ สภาพดินดี สัตว์เหล่านี้ถึงถึงอยู่นะครับ อ่า สัตว์เหล่านี้ถึงอยู่นะครับ ก็เป็นถือว่าถ้ามีไส้เดือนก็แสดงว่า ดินดีนะครับ ผมผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะอ่าว่าไส้เดือนก็พวกพวกมูลไส้เดือนพวกอะไรนี้ก็จะทำให้ดินดินดีอยู่แล้วนะครับอ่ะดูทุเรียนครับทีนี้ เห็นไหมครับ ผมบอกให้เห็นเลยว่า นะครับ สภาพ ดิน โอเคนะครับ อ่า ใบเขาก็เริ่มเริ่มแก่แล้วนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ แทงยอดไป นะครับ สภาพต้นก็อยู่ ราวๆนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขา การ ใช้กินวันหรือจุลินทรีย์ ในดินนะครับ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพให้ดินเป็นแบบนี้นะครับ ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ